ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมก็วันนี้กลับมาแล้วผมกับรายการที่น้องๆรอคอยนะครับนะก็เราจะวางเวลาใหม่จะประกาศในนี้ด้วยครับกับรายการห๊ะอะไรนะนะครับผมนะรายการที่จะตอบปัญหา skill ของ Vanguard นะครับนะต่างๆนะครับหรือมีข้อสงสัยในการเล่นอะไรต่างๆของน้องๆนะครับผมนะอย่างที่พี่บอกไปนะครับ เนื่องจากว่าพี่จะวางตารางเวลาใหม่นะครับนะฮะอะไรนะเป็นรายการที่ต้องค่อนข้างรวบรวมใช้เวลารวบรวมคำถามนะครับทำให้เราจะลงรายการห๊ะอะไรนะทุกสัปดาห์ที่1นะครับนะของเดือนนะครับนะเท่ากับว่า1เดือนจะมีรายการนี้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับนะก็วันนี้นะครับมาพร้อมกับ4คำถามนะครับกับ ที่พี่คิดว่ามีประโยชน์กับน้องๆคนอื่นหลายๆคนนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่า4คำถามในวันนี้นะครับผมว่าจะมีคำถามว่าอะไรกันบ้างครับผมคำถามแรกของเราในวันนี้นะผมนะถูกส่งมาจากน้องโตเกียวโตเกียวนะครับผมนะน้องเขาถามมาว่าพี่ skill ของยาซุเอะนะครับถ้า stride แล้วติด Gen Break 2เมื่อจบ turn ถ้ามี rear guard กลับเข้าใต้กองผมใช้ G Unit กับ G Zone ก่อนแล้วค่อยให้ rear guard กลับเข้ากองจะได้ใช้ G Break 2ของยาซุเอะได้ไหมครับโอเคนะครับผมนะก็ต้องขออภัยก่อนเรื่องแรกนะครับคืออาจจะไม่ได้แบบเล่นเสียงเหมือนก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากว่ายังไม่สบายเสลดยังติดคออยู่เลยนะครับนะโอเคสำหรับคำถามนี้นะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่าการจบ turn เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปัญหานะครับผม ค่อนข้างจะเป็นปัญหากับใครหลายๆคนมากเพราะว่า skill ที่เกิดในช่วง main end phase เนี่ยมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรถ้าเราจะลองเล่นดูเนี่ยจะเห็นว่า หลักๆที่มี skill ตอน end phase อย่างเห็นได้ชัดอย่าง clan Great Nature เนี่ยนะครับนะมันจะเป็น skill เล่นที่ตอน end phase เลยนะครับนะก็ ทีนี้พอเราบอกว่าเล่น end phase ปุ๊บ มันจะไปมีปัญหากับ skill ทั้งหมด3อย่างนะครับ มันจะไปมีปัญหากับ skill 3อย่างที่พี่บอกนะครับผม คืออันแรกเนี่ย เรื่องของ stride out out ตอนไหนอันที่2 skill ที่บอกว่าเกิดตอน end phase หรือเกิดตอนจบ turn เนี่ยเกิดตอนไหนและอันที่3คือ unlock กับเกิดตอนไหนอันนี้ดักไว้กันน้องๆถามเลย ต้องบอกก่อนว่าทั้ง3อย่างมันเกิดพร้อมกันใน phase เดียวกันนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยที่น้องถามว่า skill ยาซุเอะมี skill Gen Break 2คือถ้ามี rear guard กลับใต้กองการ์ดจากสนามเราสามารถหาตัวที่เหมือนกับมัน call กลับมาลงในช่อง rear guard ได้นะครับเท่ากับว่า3อย่างที่พี่บอกไปนะครับเราสามารถดึง stride กลับก่อนได้พอเราดึง stride กลับก่อนปุ๊บ มันก็จะทำให้เทคตัวอื่นติดนะครับนะเทคตัวอื่นติดอย่างเช่น ยาซุเอะจะสามารถ Gen Break 2สามารถเอาตัวที่ call กลับมาในสนามได้ Eco Messiah นะครับเอา stride กลับปุ๊บถ้ามันเป็น Gen Break 2ปุ๊บถ้ามีตัวของเรา unlock ทีนี้เราก็ทำการ unlock ก่อนเลย stride กลับ unlock ปุ๊บ soul blast 1ครับแล้วก็จั่ว1ได้นะหรือของ Great Nature ก็จะมีหลาย ๆ ตัวที่บอกว่าเมื่อจบ turn ถ้า heart เป็นตัวเนี้ยได้มีตัวตายช่วง end phase หงาย dam อันนั้นก็ได้ทำเพราะว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกัน stride เราไล่ stride กลับไปก่อนได้นั่นเองนะครับคือเอาจริงๆอะครับว่าการให้ stride กลับเนี่ยมันจะเกิดก่อนเกิดหลัง มันก็ขึ้นอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรกลับก่อนแค่นั้นเอง ให้มันนึกว่ามันจะเกิดพร้อมกันทั้งหมดแล้วก็เลือกเอาเองนะครับนะเพราะว่ามันจะไม่มี phase บอกอันนี้ phase stride กลับนะ อันนี้ phase unlock นะ อันนี้ phase อะไรเพราะทุกอย่างมันรวมกันอยู่ใน end phase หมดโอเคครับผมก็ขอบคุณคำถามจากน้องโตเกียวโตเกียวมากนะครับที่ส่งคำถามมานะครับเป็นคำถามหนึ่งที่ดีมากแล้วเข้าใจว่าน้องๆหลายคนยังสงสัยกับปัญหานี้กันอยู่ขอบคุณมากครับผมโอเค มาถึงคำถามที่2ในวันนี้นะครับถูกส่งมาจากน้องใจเย็นใน2นะครับนะนี่คือชื่อน้องเขานะครับนะใน user ของทาง YouTube นะครับน้องเขาส่งคำถามมานะครับนะสมมุติว่าผมโยนพลังให้ rear guard แล้วโดนล็อกพอปลดล็อกพลังจะหายไหมครับนะโอเคก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเทคนิคการล็อกนะครับเป็นเทคนิคของจริงๆจะเป็นของ clan เดียวแหละที่มันทำให้คนอื่นเขาล็อกได้ทำให้คนอื่นนะไม่ได้ทำให้ตัวเองล็อกได้อย่างพวกตระกูล reverse ก็คือ Link Joker นะครับ Link Joker เนี่ยพอในถึงภาค G จะเห็นมีลูกเล่นใหม่ในเรื่องการอ่ะพอปุ๊บล็อก unlock ล็อก unlock อยู่แค่นี้นะครับนะและทีเนี้ย มันก็จะมีตัวที่สามารถปั๊มพลังที่ไปเล่นเข้าชุดหรือเข้าอะไรพวกนี้ได้ พอเล่นปุ๊บ เราจะมีการแบบว่าจับล็อกก่อน แล้วก็ unlock มามันจะ stand เพื่อตีต่ออะไรประมาณนี้ ซึ่งนะครับการล็อกเนี่ยสถานะทุกอย่างนะครับที่ติดอยู่กับตัวมันจะหายไปหมดเลยนะครับ หายยังไงสมมุติว่า เล่นเอาเห็นได้ชัดๆเลยคือเล่นแกนบูหรือมูราคุโมะอ่ะสองอย่าง แกนบูจะ <coughs> ขออภัยครับ จะสามารถชุบตัวออกมาจาก drop zone ในลงมาใช้ช่อง rear guard ได้อย่าง skill ของ Break Ride อย่างเงี้ย แล้วพอจบ turn ปุ๊บมันก็จะตายนะครับนะหรือว่า มูราคุโมะที่สามารถก๊อปตัวอื่นออกมาในสนามได้นะครับ พอก๊อปเสร็จปุ๊บจบ turn มันจะกลับเข้าไปใต้กองนี่กรณีใกล้ๆกันนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้สถานะการล็อกปุ๊บหรือว่า ถ้าตอนนั้นเราเล่นเป็น reverse เราล็อกตัวเราเองอย่างเงี้ยนะครับเราล็อกปุ๊บพอจบ turn เนี่ยไอของแกนบูก็จะไม่ตาย เพราะว่ามันถูกล้างสถานะทิ้งใหม่หมดเลย ของ มูลาก็ไม่ตายมันล้างสถานะตัวเองทิ้งนะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็นพลังล่ะจะอยู่ไหมก็คือไม่อยู่นะครับ เหตุผลคืออย่างนั้นครับ มันคือการล้างสถานะทิ้งหมดเลยนะครับ พลังถ้าสมมุติเราปั๊มพลังให้ตัวนี้สัก10,000อ่ะได้พลังได้10,000เราจับมันล็อกไปด้วยวิธีไหนก็ตาม เราจับมันล็อกนะครับ พลังพอมัน unlock ปุ๊บพลังมันก็จะหายไปในทันทีนะครับ เหตุผลเดียวกันกับวิธียกของพวกเมอร์บิลด้านะครับถึงเราจะปั๊ม rear ให้พลัง rear ตัวนี้เยอะเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเราใช้ตัวหนึ่งนะครับ ในยุคนี้ก็จะเป็นพวกฮาร์โมนี ตีแล้วยกนะครับ ยกใบที่ถูกปั๊มพลังขึ้นมาแล้วเรา call ลงไปใหม่ได้ก็จริงแต่พลังตัวนั้นก็หายไปแล้วนะครับโอเค ก็ขอขอบคุณน้องใจเย่ใน2มากนะครับที่ส่งเป็นคำถามนี้มาก็เป็นคำถามหนึ่งที่ดีมากขอบคุณมากครับผมมาถึงคำถามที่3ของเราในวันนี้นะครับนะถูกส่งมาจากน้องพี่ฟองนะครับผมนะ น้องส่งมาเป็นคำถามว่าพี่ครับซาทูล่าของนารุคามินะมีที่ไม่สามารถโจมตี rear guard ของฝ่ายตรงข้ามได้ ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้และถูกย้ายเป้าของโอเมก้าอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วไปโดนตัว reverse จะเป็นยังไงครับโอเค ก็ซาทูล่านะครับของนารุคามิเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัว common ตัวหนึ่งแหละที่เรียกได้ว่าเก่งเก่งจนแบบเก่งมากๆนะครับนะเพราะว่ามีความสามารถในการเมื่อมันโจมตี hit counter blast 1นะครับจั่วการ์ด1ใบใบหลุมเขา1ใบนะครับแต่มันจะมี text continue ต่อท้ายว่ามันห้ามโจมตีใส่ rear guard ก็คือโจมตีได้แต่ vanguard มันก็ เท่ากับว่ามันตีได้แค่ van ตัวเดียวเลยจะยืนอยู่ข้างไหนก็ตามมันจะตีได้แค่ van นะครับและแลกมาด้วยกับพลังการตีที่บวก 3,000 ด้วยตอนเข้า turn นะครับมันตีมือหนึ่งเข้า van ได้ทีเนี้ย ลูกเล่นของ clan นารุคามิเนี่ยกับลิงโจ๊กเกอร์เนี่ยในสายโอเมก้าจะค่อนข้างมีปัญหาซะเยอะนะครับมีปัญหาซะเยอะยังไงเพราะว่า ไม่ว่าจะเรื่องการตีหลายเป้าหรือว่าอะไรก็ดีนะครับมันมีปัญหาไปหมดนะครับมันมีปัญหาไปหมด ในการเล่นเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนขัดตาทับกันสัก นิดนึงนะครับและทีเนี้ย เจ้าซาทูล่าเนี่ยนะครับที่น้องถามมาคือมันจะตีถ้าสมมติเราตี van เข้าไป van เขาเป็นโอเมก้าเขาจับย้ายเป้าไปที่ช่อง rear guard เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องบอกว่า มันก็โดน rear guard ไปเลยมันไม่ได้ skill มันบอกว่ามันห้ามสั่งโจมตี rear guard เฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ามันห้ามตีใส่ rear guard ถ้าจากการย้ายเป้าอย่างเงี้ยเท่ากับว่ามันถูกเบี้ยวไป rear guard ตัวนั้นก็ตายไปเฉยๆถ้าตีฮิตก็เขาหนึ่งจั่วได้มันต้องอ่านเทคอันนี้พี่จำไม่ได้ว่าเทคซาทูร่ามันบอกให้ต้องตี van hit หรือเปล่านะแต่คือจำได้คร่าวๆว่ามันต้องตีให้ฮิตนะครับนะ ด้วยการที่ว่ามันก็เล่นจริงๆก็ไม่ค่อยเจอกับโอเมก้าเท่าไหร่หรอกนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันก็คือถ้าโดนย้ายเป้ามันก็เป็นผลเหมือนเดิมนะครับนะตีได้อะไรปกติเหมือนเดิมเพราะมันถูกย้ายเป้ามันถูกสั่งตี van แล้วนะครับเราไม่สั่งตี rear แหละแค่นั้นเองนะครับก็ขอบคุณน้องพี่ฟองมากนะครับนะพี่ฟองนะครับที่ส่งคำถามนี้มาขอบคุณมากครับผมโอเคมาถึงคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้กับรายการ5อะไรนะของเราแล้วนะครับนะ คำถามสุดท้ายในวันนี้ถูกส่งมาจากน้อง Exotic Dragon นะครับนะถามมาว่าถ้า Knight of Twin Swords ของ Royal ตีคอทับตัวเองการโจมตีมันจะยังส่งผลอยู่หรือเปล่าครับโอเคKnight of Twin Swords เป็นตัวรับ boost นะครับเรียกว่าตัวรับ boost แล้วกันเนาะของฝั่ง Royal Paladin ที่มีความสามารถ gen break 1ในช่อง rear guard นะครับเมื่อมันโจมตี vanguard และถูก boost สามารถ counter blast 1หาการ์ดเกรด2เท่านั้น ที่ไม่ใช่ตัวมันด้วยนะครับ call ลงช่อง rear guard พอหาออกมาตีเนี่ยหลายๆคนก็จะมีความสงสัยเมื่อก่อนพี่ก็จะเล่นตัวนี้ผิดพอสมควรในยุคที่เล่นญี่ปุ่นนะครับนะโอเค Knight of Twin Swords พอมันเรียกออกมานะครับมันจะเรียกมาปุ๊บเราก็จะไปลงกับตัวช่องว่างอีกช่องหนึ่งที่ตีนะครับแต่ถ้า ถามว่ามันสามารถลงทับช่องของตัวมันเองได้หรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ได้นะครับนะถึงจะเรียกมาได้ทับก็ทับไม่ได้การเรียกก็ไม่เป็นผลอยู่ดี เพราะเกิดอะไรขึ้นมันอยู่ในระหว่างการโจมตีนะครับมันกำลังโจมตีอยู่ skill ของรับ boost ทุกตัวเกิดขึ้นระหว่างการโจมตีนะครับเมื่อมันบอกว่าเมื่ออยู่ในโจมตีและถูก boost นะโจมตีใส่ vanguard และถูก boost แสดงว่ามันจะเกิดขึ้นทันทีเลยเราต้องจ่ายค่า cost และมันต้องเกิดขึ้นในเวลานั้นทันทีเท่ากับว่าถ้าเราจะเอาตัวออกมาทับ มันกำลังเรียกอยู่ไงเหมือนคนกำลังเรียกพวกอ่ะเอ้ยมานี่มานี่มานี่แต่ทีเนี้ย เราอยู่ดีไม่รู้โดนใครลักพาตัวหายไปไม่รู้ไอ้คนที่เราเรียกก็ไม่เห็นแล้วมันก็มาไม่ถูกทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่ากับว่าทำให้ตัวที่เรียกออกมามันก็เรียกออกมาไม่ได้ด้วย ในการเอามาทับก็ยังทับไม่ได้นะครับและการโจมตีส่งผลอยู่หรือเปล่าไม่ส่งผลแน่นอน เพราะว่ามันถูกเรียกออกมา ในเหตุผลเดียวกันถ้าเราเล่นตัว Knight of Twin Swords เนี่ยไปเรียกตัวไม่ว่าจะไวโอลินหรือว่าตัวที่เล่นกับอันไมที่เป็นเกรด2ยืน 9,000 ที่มันแจก 11,000 11,000 อ่ะกระโดดออกมาแล้วตัวนั้นกระโดดทับกับใส่ Twin Swords ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่า Twin Swords เพิ่งเรียกตัวนั้นออกมาถึงตัวนั้นจะลงช่อง rear guard และก็ตามตัวมันก็จะโดดออกมาพลังมันโจมตีมันก็จะไม่อยู่เพราะว่ามันตีไปแล้วนะครับมันกำลังอยู่ในระหว่างการโจมตี นะครับเป็นเหตุผลหนึ่งแหละที่คนค่อนข้างจะเอามาเล่นในตอนการแข่งขันที่อย่างเป็นทางการจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าพวกตัวรับ boost เนี่ยเมื่อตีปุ๊บเราต้องสั่งใช้ skill ครับทันที นะอันนี้ตัวต้องยอมรับว่าตัวพี่เองเวลาไปแข่งที่มันเป็นงานใหญ่หรืออย่างเป็นทางการมากๆก็จะค่อนข้างจะเคร่งกับเรื่องตัวรับ boost เหมือนกันอย่างเช่นเราสั่งโจมตีไปปุ๊บอ่ะจบอ่ะ boost ครับตีครับอ่ะใช้ skill ครับอันนี้พี่ต้องบอกเลยถ้าเขาตีไปแล้ว จนบอกอ่ะสมมุติตี 16,000 แล้วก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เช็ค dam แล้วเขาจะใช้ skill อันเนี้ยส่วนตัวพี่เองก็จะไม่ใช้ในงานแข่งใหญ่ๆเพราะว่า มันเป็นเรื่องของเทคนิคในการที่มันเกิดอันนั้นเขาปล่อยข้ามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไปแล้วแค่นั้นเองนะครับอย่าหาว่าดูเดือดหรืออะไรเลยแต่ว่าในการมาแข่งเนี่ยเราต้องมีฝีมือที่เราจะมาแข่งได้ระดับหนึ่งแล้วต้องรู้กฎพอสมควรในระดับหนึ่งด้วยโอเคครับผมก็ขอขอบคุณน้อง Exotic นากอนมากนะครับที่ส่งคำถามนี้มานะครับก็เป็นคำถามหนึ่งแหละที่ค่อนข้างจะเป็นประเด็นกันอยู่พอสมควรและอนาคตมันก็ยังเดี๋ยวมันก็ยังมีการใช้ต่อเพราะ Twin Swords เนี่ยก็ยังได้ใช้ยาวๆพอสมควรเหมือนกันโอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับผม ก็จบไปแล้วผมกับ4คำถามที่วันนี้พี่เลือกเข้ามาให้น้องๆนะครับอาจจะเสียงพูดไม่น่าฟังหรือพูดติดขัดต้องขออภัยเนื่องจากว่าช่วงนี้เสลดลงคอนะครับนะก็พยายามให้มันหายเร็วๆอยู่จะได้อัดคลิปให้น้องๆนะครับตอนนี้ทุกวันนี้อัดอยู่ประมาณ4คลิปเกือบน็อกนะครับโอเคนะก็ ในช่วงนี้คลิปอะไรที่น้องๆขอมาอาจจะช้านิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็ในพยายามในเดือน7เนี่ยนะครับในวันนี้คลิปลงนี่น่าจะเป็นช่วงเดือน7พอดีนะครับก็จะพยายามรีบทำนะครับอาจจะมีอะไรใหม่ๆดูนะครับเพราะว่านี้น่าจะเป็นคลิปแรกของเดือนด้วยแหละนะครับได้ดูในเดือนนี้แน่นอนนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel นะครับผมจะมีคลิปห๊ะอะไรนะให้ดูอีกทุกสัปดาห์วันเสาร์ที่1ของต้นเดือนแน่นอนนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ